여러분, say hi, say 안녕 สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็น สมาชิกทุกของพระคริสต์เชียงรายนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่เรากลับมาก็จะปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ท่ามกลางที่เราอยู่ที่นี่ก็มีเหตุการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์สถานการณ์ ที่เราได้เจอก็กับทุกๆคนที่ได้เจอนะครับ แต่ว่าใน ท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้ เอ่อเราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่ขาดสนด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับ เราเชื่อเรารู้และมั่นใจว่าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์เรามีชัยในทุกสิ่งด้วย ทั้งโลกร้ายสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ กับทุกคนและกับเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย ว่าในนามพระเยซูคริสต์เรามีความชื่นชมดี แล้วก็เรามีชัยชนะนะครับ อาจจะถวายเพลง เพลงนี้ครับ นามอัศจรรย์นะครับ เพื่อให้กำลังใจแล้วก็หนุนใจให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเชิญรับฟังได้นะครับ
เยซู น้ำแสนอัศจรรย์ พระผู้ไทยผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ น้ำเดียวชนะความบาปความตาย น้ำที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่
ไม่มีใครหรือน้ำใด ทั่วโลกา สุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ เยซู น้ำแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ น้ำเดียว ชนะ ความบาปความตาย น้ำที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใครหรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า เรายกพระนามพระองค์ขึ้นสูงให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบให้พระองค์ไม่มีใคร หรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่
พระเจ้า ไม่มีใครหรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์
ไม่มีใคร หรือใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า
หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่ นิจนิรันดร์
บ๊ายบาย ใจก่อนนะครับ Fighting.
จังสี่เลย